ฉันอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง
ทำหน้าไหม
ไม่อะพี่ไม่เหมือนเด็กหรอ
เหมือนอะ ยาอ่อน
ไม่วันนี้คือฉันแบบว่าไปหาเจอสิ่งของแปลกประหลาดมาคือถ้าเอางี้นะเอากะทิไปอยู่ตรงเนี้ยกะทิว่าประหลาดแล้ว
อ้าว บุลี่
พี่ว่ากะทิประหลาดนะ
แต่ไม่ใช่ประหลาดตรงไหนพูด
อ่ะบวกฉันเข้าไปอีก
ยิ่ง
ประหลาดประหลาด
I will get my drink on tonight. I'ma get If you're not in the mood right now, then it don't kill my vibe. Take it to the
เพราะฉะนั้นวันนี้จะมารีวิวของเล่นเด็กกัน
เอาไปเก็บเถอะปะ รีวิวเลยไม่รีวิวของเล่นเด็ก
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราเป็นสาย beauty blogger พี่ก็เลยซื้อของเล่นเด็กมาเป็นอะไรรู้ไหมโต๊ะเครื่องสำอาง
ซื้อไหมซื้อของจริงไปเลย
พี่อยากเป็นเด็ก
อ๋ออยากเป็นเด็ก
ฉันไม่สลอดก็ยังเด็กอยู่ยังทันรุ่นฉัน
ฉันเกิดมาก็ไอ้นี่เลยธรรมก๊อต
อ้าวพี่กะทิไม่ใช่อายุ40หรอ
ปากดีนะ
แกะเลยดีกว่าเป็นการย้อนวัยวันวานไม่คือพักหลังก็คือจะบอกว่าฉันนะเป็นแฟนคลับช้อปปิ้งออนไลน์ที่
มา
Shopee กันตูก็เลยแบบว่าซื้อของแบบทุกคืน
เอามาแกะก่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่ฉันว่าทรงหล่อนได้อยู่นะอันนี้อะไรให้ทาย
พี่ฉี่ทอม
เท่หรอ
โถฉี่ทอม
ไม่นี่น่าจะเป็นแบบว่าขาไงตั้งมาประกอบการกะทิเราจะได้มีโต๊ะเครื่องแป้งเป็นของตัวเอง ถามหน่อยตอนเด็กเคยได้มีของเล่นอะไรเล่นอย่าง
ไม่มีไม่มี
แล้วตอนเด็กเล่นอะไรเอาพี่พูดก่อนพี่ขอพูดก่อนในฐานะที่พี่เป็นแบบว่าตอนเด็กพี่เป็นผู้ชายแต่คุณแม่ซื้ออะไรให้รู้มั้ยเซเลอร์มูน
หรือว่าดวงกระเทยมาแต่เด็ก
ฟิล
อยู่แล้วของฉันได้ไปนี่เล่นคอมพิวเตอร์แล้วขอตังค์แม่เล่นเกมชั่วโมงละ10 บาทตลอด
จริงเหรอไฮเทคอ่ะ
แต่พอไม่ได้อยู่กับแม่แล้วอ่ะ ฉันก็ไม่ได้เล่นเกม
จริงๆคือไม่อยากร้องไห้ค่ะเลยขับกบเกิดไป
เอาเริ่มจากไหนก่อนพี่ตูน
เริ่มไปเลยเราไม่ต้องมีแผนการอะไรทั้งนั้น
อ่ะมา อันนี้ก็คงเป็นตัวโต๊ะอุ้ยมีลิ้นชักด้วยพี่ตูน นี่หรือว่าเขาเอาสติกเกอร์มาแปะตรงลิ้นชักได้เออสวยนะ
ใช่ตกแต่งไงอ่ะอันนี้กระจกหน้ากูไม่เหมือนในกระจกเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ดูหน้ามึงดิ
ให้ดูในกระจก ภาพในกระจกก็ทำ
ของกูเป็นไง
สวยพี่สาว
อ่ะและนี่คือโต๊ะเครื่องแป้งของเราสองคนงั้นเอาอุปกรณ์มาวางบนโต๊ะเลยดีกว่า
ไล่เจ๊
มีอะไรบ้างน้องสาว
อย่างแรกเลยนี่อามีได้ปอกผม
ใช้ได้จริงปะ
จริง
มึงทำปากเป่าไว้ โอ้ปากมึงยังแรงกว่าไหน
พัดลมค่ะตอนนี้พัดลม คือจริงๆป้าเขาทำมาเพื่อใช้เสียงเหมือนแม่ทำอ่ะอุ้ยมีปล่อยอะไรเป่าผมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอีก
กำไล สร้อย
เออ
แหวน
แหวนอีกอ่ะ
เอ้ยมันเข้ากับไอ้นี่หลอดเลยนะ
ใช่เล็บ
สีเล็บ
สีเล็บ
เออ
อันนี้เป็นหวี
ไม่ออกเสียงผิด
เออ
อุ้ยหนึ่ง
อันนี้เป็น
วี หนึ่ง
อันนี้เป็นน้องหวีนะคะเล็บเล็บอะไรมาสำหรับเด็ก
เอออ่ะ โต๊ะเครื่องแป้งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามีพลังลับอยู่
จริงเหรอเซเลอร์มูนเหรอ
ใช่
เป็นเจ้าหญิงมาทันที
ตอนคิดว่าเด็กมันเล่นมันน่าจะมีความสุขนะ
ใช่
ถ้ายังเด็กอยู่อะไร อ่ะต่อไปต่อไปต่อไป
อ่ะ
อันนี้เก็บไว้มุมนี้ก่อนนะคะ มาต่อไปเป็น
สีทาตาแบบ princess
ดิสนีย์เหรอ
ใช่
แป๊บหนึ่งกระเป๋าจะได้พูดไม่พูดชื่อ เฮ้ย
แพ้เด น
เป็นเครื่องสำอางเด็กในฝันอยู่นะ
ในฝันเลยเหรอ
อาจจะเป็นเด็กมีขนาดนี้ถือหนึ่งเซตก็ถือว่าครบตาแก้มลิปปากจบในเซตเดียว
จริง งั้นเรามาแต่งกันไหมมีตู้กระจกด้วยแกเดี๋ยวเราช่วยผัดกัน
กระจกหนูไม่เอา ฟิลเตอร์หน้าวันนี้ก็เขียนเขียนโดนตาดำใช้กระจกเราดีกว่านี่
อ่ะหยิบมา แกจะแต่งตาสีอะไรยกะทิ
ตาเหลืองมีไหม
โอเค นี่ไงมือหัดสรรหาเอา
ฉันหาสีเหลือง ฉันก็ไม่ใช่ beauty blogger ซะด้วย
หุยหลอดมันติดจริงนะสี่ชั้นนะ
ชัดเลย
ชัดกว่าอนาคตอีกะทิอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
สีเหลือง
ติดยัง
อ๋อฉันเป็นคนผิวดำไงหล่อนมันก็เลยแบบว่า
ฉันก็ผิวเข้ม
เป็นสีเขียวแล้วกัน
ฉันทำ เราสีม่วงไปสิ
ก็หล่อนชมพู
สีน้ำตาลอยู่ฉันเขียวน้ำตาลหลอดก็ม่วงฟ้าไปตอนเด็กๆอยากเป็นแบบเจ้าหญิงตัวไหน
ฉันเหรออยากเป็นเจ้าหญิงเบล
เพราะ
หัวรวย
ฮะแต่เขาเป็นอสูรนะ
หล่อนรักใครมันต้องรักด้วยใจปะ
เออแต่หล่อนบอกว่าผัวรวย
รวยไงนะก็เอาเข้าใจไหม
อุ้ยจังไร แต่ฉันอะอยากเป็นมู่หลานเป็นวีรสตรีแห่งประเทศฉันไม่ได้บ้าผู้ชายไง
นะ
มันไปออกรบแทนคุณพ่อ
อ่ะพูดถึงจะผู้ชายเยอะขนาดก็คันไหมอ่ะ
ไม่ตัวการ์ตูนอ่ะไม่คันแต่พี่ตูนอ่ะ
เออ อ้าวพี่คันอีก
อ๋อถ้าพี่ตูนเป็นมู่หลานจริงๆก็คือคัน
เยี่ยนี่
เวลาวิ่งอยู่โยเข้าใจ
ไม่ พี่ตูนบอกว่าใครเป็นเกย์ฉันจะจีบ ชายแท้ไม่เอา
ฉันเขียนเซกลายสีฟ้าแล้ว
เฮ้ยกะทิทำรสอ่ะโอ้ยอิจฉา
เป็นแบบ นั้นอ่ะพี่กะทิเคยเห็นปะที่
อิจฉา
อ้าว
ตูน แต่มันติดแน่นอยู่นะคะทุกคน
พี่สาวมาเหมือนนางเอกที่ดังๆอ่ะที่ร้องเพลงอะไรนะติ่งแนทติ่งแนท
ติ่งแนะติ่งแนะติ่งป้าป้าป้า
หนูรัก
นั่นนางเอกเหรอ
นางเอกดังนางเอกลิเก
ในลิเก
อ๋อเหรอ งั้นฉันทาลิปสติกฉันทาปากสีน้ำตาลดีกว่าเหมือนริฮันน่า เสร็จแล้วค่ะกับ Beauty Bag นะคะแต่ฉันรู้สึกว่าเรายังแบบสวยไม่ครบสูตร
เย้ ฮะ
ฉันซื้อมาอีก นี่ที่ทำผมเปีย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงแล้วทำการถักเปียน้องกะทิ
ถักเปียต้องใช้เครื่องอีกเหรอ
มันน่ารักอ่ะ
เอามาจับตรงนี้ไว้
ยังต้องจับอีกเหรอ
คุณลูกค้าฝากจับนิดนึง
คือเครื่องเนี่ยเขาออกแบบมาให้มันถักเปียง่ายขึ้นนะ
อยากตบหน้าคนคิดอีดอกมึงสอดมันมือเปล่าก็ได้ไม่ต้องใช้เครื่อง ลูกค้าไป
แม่ค้าวีจัง
โอ๊ย
ยากเหรอ
ยาก เด็กไม่ซื้อ แม่หนูปวดแขนหนูเล่นกับพี่ไม่ได้แล้วแม่ ง่ายขึ้นเพราะว่าอะไรผมต่อก็อยากให้เด็กทุกคนต่อผม ก่อนมาเล่นนะคะ
แล้วก็ดึงลง
ดึงลงนะคะทุกคนไปฟึบหนึ่งฟึบสองฟึบอีกสามได้แล้วพร้อมยังคะ หนึ่งสองสาม
อุ้ย อุ้ย
เอาใกล้ๆไหม
ใกล้ๆดิ
เออกิฟเก๋ยูเรกานะ
ก็เป็นเปีย เครื่องนี้แพงไหม
20,000
จ้างช่างทำผม
ถึงตามึงบ้างแล้ว ซาลอนเจตูนเปิดแล้วค่ะ อ่ะตอนนี้ชื่อเครื่องว่า Bling Bling คือเป็นเพชรเอาไว้ติดผม
ติดยังไง
จริงๆเพชรอ่ะคือหยิบมาแล้วก็ติดอย่างนี้เลยใช่ไหมง่ายไปคือมันจะมีที่ล็อกอยู่ตรงนี้ทุกคนเนี่ยเห็นไหมเราแค่กดตรงนี้
นิดเดียว
เนี่ยแค่นี้พอ
มา
แล้วก็ใส่
เพชรเจ็บ
จอสีอะไรล่ะ
ชมพูชมพู
อุ๊ย
ตั้งหูทำตั้งหู
ไม่ได้
ตั้งหูได้
เจ็บปะ
ไม่เจ็บ
โอ๊ย
อุ๊ย
พูดมา
โอนมา
ต่างหู
มา
ไม่เจ็บ
หนึ่งที ทำให้ฉันมั่ง
ต่อสีอะไร
เอาสีเงิน
เอาหน้ามาหล่อนนะมายังไงเรียงตรงไหน
ก็นี่ไงเป็นตามขอบเลย
โอเค ดู
และนี่คือลุคของเราสองคนสวยมากเพื่อนกะทิ
หล่อนชอบอะไรในที่หล่อนซื้อมา
ฉันชอบตัวเอง
อะไรหล่อนชอบอะไร
ฉันชอบอีเนี่ยง่ายสุด
ง่ายจริง
ชอบอะไรง่ายสุด
อะไรใช้ได้จริงสุด อันที่ไม่ชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหม
คืออะไร
เปียเป็นจึงสามารถใช้มือได้เลยแต่ว่านี่เขามาทำเพื่อให้เราลำบากขึ้น
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วกะทิแจกดีกว่า ใครมีรูปโปรไฟล์อุ้มเด็ก
อุ้มเด็ก
ตูแจกไปเลย
มีหลาน
ที่รู้น่ะตูแจกไปเลยอยากคนละชิ้นทั้งหมด4ชิ้น
4ชิ้นนะคะเด็กคอมเมนต์เข้ามา
ใช่ใครที่คอมเมนต์ใน YouTube อะพิมพ์ไลน์ตัวเองมาด้วย
ทุกคนพิมพ์กันเข้ามานะคะถ้าใครอยากได้ของนะคะเดี๋ยวกะทิจะเลือกแจกไม่สุ่ม
ทำไมอ่ะ
อยากให้คนไหนก็ให้
แล้วแต่หน้าคนไหนถูกโฉลก
คนไหนถูกใจก็จะให้นะคะแล้วก็คอมเมนต์มาว่าอยากได้เพราะอะไร
ได้จ้าเดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไปเรารีวิวของเล่นหมาเราเล่นแบบหมาด้วยนะรู้ไหมเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ
คนไข้คะถึงเวลาทานยานอนแล้วค่ะ
เป็นบ้าเลย